ไวพจน์ของจตุราริยสัจอีกนัยหนึ่ง ทรงแสดงด้วยคำว่าสักกายะ ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงซึ่งสักกายะ สักกายะสมุทัย สักกายะนิโรธ และสักกายะนิโรธคามินีปฏิปทาแก่พวกเธอ เธอทั้งหลายจงฟังความข้อนั้น ภิกษุทั้งหลาย สักกายะเป็นอย่างไรเล่า ควรจะกล่าวว่าได้แก่ อุปาทานขันธ์ห้า อุปาทานขันธ์ห้าเหล่าไหนเล่า อุปาทานขันธ์ห้าคือ รูปูปาทานขันธ์ เวทนูปาทานขันธ์ สัญญูปาทานขันธ์ สังขารูปาทานขันธ์ วิญญาณูปาทานขันธ์ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าสักกายะ ภิกษุทั้งหลาย สักกายะสมุทัยเป็นอย่างไรเล่า คือ ตัณหาอันเป็นเครื่องทำให้มีการเกิดอีก ประกอบด้วยความกำหนัดเพราะอำนาจความเพลิน มีปกติทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ ได้แก่ตัณหาเหล่านี้คือ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าสักกายะสมุทัย ภิกษุทั้งหลาย สักกายะนิโรธเป็นอย่างไรเล่า คือ ความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ ความสละทิ้ง ความสลัดคืน ความปล่อย ความทำไม่ให้มีที่อาศัย ซึ่งตัณหานั้นนั่นแหละ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าสักกายะนิโรธ ภิกษุทั้งหลาย สักกายะนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นอย่างไรเล่า คือ หนทางอันประเสริฐ ซึ่งประกอบด้วยองค์แปดประการ กล่าวคือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า สักกายะนิโรธคามินีปฏิปทา ดังนี้แล